วันนี้แม่ฟ่อนโตไปด้วยกันจะมาชวนทุกๆคนทำ เต้าหู้เย็นซุปปลาที่ทำง่ายมากๆ โดยใช้วัตถุดิบแค่ 6 อย่างค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยแค่นี้เสร็จแล้ว <laughs> เต้าหู้เย็นซุปปลาแห้งทำง่ายมากๆ ใช้แค่ 6 วัตถุดิบค่ะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็จะมีน้ำมันงา ซุปปลาสีเข้ม โชยุ เต้าหู้ญี่ปุ่นแบบนิ่มนะคะ แล้วก็ปลาคัตสึโอะแบบผงแบบนี้นะคะ แล้วก็ของสดจะมีนี่ค่ะ ต้นหอม เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาถ้วยมานะคะ แล้วก็เริ่มจากน้ำมันงาก็ได้ น้ำมันงาใส่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องกลิ่นที่หอม แล้วก็ใส่ ซุปปลาสีเข้ม ถ้าไปดูตามท้องตลาดเนี่ยซุปปลามันจะมีสีเข้มกับสีอ่อน เจ้าซุปปลาสีเข้มเนี่ยมันจะได้สีที่น่ากิน แล้วก็รสชาติมันจะเค็มน้อยกว่าซุปปลาสีอ่อน ในขณะที่ซุปปลาสีอ่อนเนี่ยรสชาติจะเข้มขึ้น มันจะแบบกลับกัน ลองดูนะคะ แล้วก็ใส่โชยุนะคะ โชยุใส่แค่1ช้อนชา แต่ทั้งหมดทั้งมวลสามารถปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้นะคะ อุ๊ปส์ ล้นไปนิดนึง ไม่อยากจะบอกเลยแค่นี้เสร็จแล้ว <laughs> ปรุงแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เราจะเห็นน้ำมันงาลอยๆขึ้นมาไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คนคนคนไปแบบนี้ หลักการคืออยากคนให้ โชยุกับซุปปลาสีเข้มเนี่ยเขา เข้ากันดี เสร็จแค่นี้ พักไว้ในตู้เย็นสัก 10-15 นาทีแล้วค่อยเอามาเสิร์ฟค่ะ ระหว่างที่รอให้ซอสซุปปลาของเราเย็นชื่นใจนะคะ เราจะมาซอยต้นหอมค่ะ ต้นหอมเนี่ยเราจะใช้แค่ส่วนที่เป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นตัดส่วนสีขาวออกไปเลยค่ะ แล้วก็ซอยละเอียดตามชอบได้เลย แม่ฟ่อนชอบให้ซอยละเอียดละเอียดเลยนะ แต่อันเนี้ยก็ตามแต่ละคนชอบ แล้วก็ถ้าใครไม่ค่อยชอบกลิ่นของต้นหอมนะคะ สามารถ ใช้แค่นิดเดียวหรือ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จ แค่นี้เลยค่ะ เตรียมแยกไว้ อู้ยก จากนั้นเราก็เอาเต้าหู้มาจัดใส่จานรอได้เลยค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนใช้เต้าหู้ก้อนญี่ปุ่นแบบนิ่มของซากุระโตฟูนะคะ มันจะนิ่มแล้วก็กลิ่นไม่แรงมาก ใครชอบยี่ห้อไหนใช้ได้เลยค่ะ เขาจะมีน้ำหล่ออยู่ เราก็เทน้ำออก แบบนี้ แม่ฟ่อนจะจัดใส่จาน3อันนี้ เพราะฉะนั้นจะขอหั่นเป็น อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะหั่นแบบนี้ เป็นกันไหมอ่ะ เวลาหั่นแล้วแบบต้องกั้นหายใจอ่ะ <laughs> เหมือนแบบ กลัวมันไอ้นี่ แล้วก็จริงๆเนี่ยอยากให้แช่ตู้เย็นไว้ให้เย็นๆเลย แล้วพอจะกินค่อยเอามาเสิร์ฟ แล้วราดซอส แต่อันนี้เดี๋ยวจะเอาเปลี่ยนมาใส่จานก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปแช่นะคะ ขอเทน้ำออกก่อนนะ แล้วก็คว่ำออกมาแบบนี้ได้เลย ชุ่ม แล้วเราก็ ใส่ลงไป แช่เต้าหู้ให้เย็นเจี๊ยบๆเลยค่ะ แล้วค่อยเอามาประกอบร่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ซุปปลาของเราก็เย็นได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันเลย ก่อนจะราดก็คนอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีชั้นของน้ำมันงาที่แยกออกมานิดนึง แล้วเราก็ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเข้มข้นนะคะ ก็เพิ่มน้ำซอสได้นะ ราดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โรยต้นหอมค่ะ ใครไม่ชอบต้นหอมไม่ใส่ได้นะคะ แต่การใส่ต้นหอมมันจะทำให้น่ากินยิ่งขึ้นแล้วก็หอมต้นหอมมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย นี่เลย ผงปลาแห้งคัตสึโอะ อุ๊ปส์ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าหู้เย็นซุปปลาแห้ง ทำง่ายมากๆ ใช้แค่6วัตถุดิบค่ะ ไม่น่าเชื่อ เหมือนที่ฟูจิมะ ฝากติดตามซีรีส์ Cooking Together ในช่องโตไปด้วยกันด้วยนะคะ อยากให้แม่ฟ่อนทำอะไรให้กิน พิมพ์คุยกันได้เลยนะ